สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนครูนุ้ยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องคำที่ใช้ไม้ทัณฑฆาตค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นเด็กๆมาทำความรู้จักกับไม้ทัณฑฆาตกันก่อนนะคะว่า ไม้ทัณฑฆาตมีลักษณะอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เรามารู้จักกับไม้ทัณฑฆาตกันนะครับ เรามาหัดเขียนไม้ทัณฑฆาตกันนะครับ ว่าไม้ทัณฑฆาตมีวิธีการเขียนอย่างไร ไม้ทัณฑฆาตมีวิธีการเขียนดังต่อไปนี้ครับ
ไม้ทัณฑฆาตหรือกำกับอยู่ข้างบนพยัญชนะ ซึ่งทำให้ไม่ต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้น อาจอยู่กลางคำหรือท้ายคำก็ได้ คำที่มีไม้ทัณฑฆาตหรือตัวการันมักจะเป็นคำที่นำมาจากภาษาอื่น ตัวการันแบ่งออกเป็นสองลักษณะ คือ หนึ่ง ตัวการันที่มีพยัญชนะ ซึ่งแบ่งออกเป็น ตัวการันที่มีพยัญชนะหนึ่งตัว ตัวการันที่มีพยัญชนะสองตัว และตัวการันที่มีพยัญชนะสามตัว สอง ตัวการันที่เป็นพยัญชนะประกอบสระ
แต่สำหรับห้องเรียนครูนุ้ยวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง ตัวการันที่มีพยัญชนะหนึ่งตัวค่ะ
เรามาดูตัวอย่างตัวการันที่เป็นพยัญชนะเพียงตัวเดียวกันนะคะ ภาพนี้ก็คือแพทย์นั่นเอง ซึ่งคำว่าแพทย์มียอยักษ์การัน อ่านว่าแพทย์ และภาพต่อไป ภาพนี้มีทรงสี่เหลี่ยม ใช้ติดต่อสื่อสารกัน มีเสียง สามารถใช้โทร ภาพนี้ก็คือ โทรศัพท์นั่นเองค่ะ โทรศัพท์มีทอทหารการัน อ่านว่า โทรศัพท์ ภาพนี้คือรถยนต์ รถยนต์เป็นยานพาหนะทางบก ใช้ในการเดินทางหรือขนย้ายสิ่งของก็ได้นะคะเด็กๆ คำว่ารถยนต์มีต่อเต่าการัน อ่านว่า รถยนต์ ส่วนภาพนี้ก็คือหนังสือพิมพ์ จะได้ในตอนเช้าของทุกๆวัน ได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆ หนังสือพิมพ์มีพอพานการันนะคะ อ่านว่า หนังสือพิมพ์ ภาพนี้คือโทรทัศน์นะคะ มีทรงสี่เหลี่ยม สามารถเห็นภาพและมีเสียงออกมาด้วย โทรทัศน์มีนอหนูการันนะคะ อ่านว่า โทรทัศน์ ต่อไปค่ะ ดวงอาทิตย์ ดวงกลมโตใหญ่เลยทีเดียว ดวงอาทิตย์คือดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเอง ดวงอาทิตย์มียอยักษ์การันนะคะ อ่านว่า ดวงอาทิตย์ เรามาฝึกอ่านคำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะเพียงตัวเดียวกันนะคะ วันศุกร์มีรอเรือการัน อ่านว่าวันศุกร์ กุมภาพันธ์มีทอธงการัน อ่านว่ากุมภาพันธ์ อารมณ์มีนอเณรการัน อ่านว่าอารมณ์ ดาวฤกษ์มีสฤษีการัน อ่านว่าดาวฤกษ์ สัปดาห์มีหอหีบการัน อ่านว่าสัปดาห์ กฎเกณฑ์มีทอมณโฑการัน อ่านว่ากฎเกณฑ์ สัตว์มีวอแหวนการัน อ่านว่าสัตว์ เจดีย์มียอยักษ์การัน อ่านว่าเจดีย์
จบแล้วเด็กๆลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ